Isuzu Mu-X ครับคันนี้เข้าใหม่นะครับเป็น 3,000 ออโต้นะครับเป็น 7 ที่นั่ง 3,000 ออโต้นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ 7 ที่นั่ง นะครับนะภายในสวยนะแต่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดผมรีบรีวิวรถเพิ่งซื้อมานะครับรีบทำรีวิวให้ลูกค้าก่อนนะครับจะได้ตัดสินใจกันได้ง่ายๆเลยนะครับ 3,000 ออโต้ นะครับเลขไมล์ 150,000 ค่าตัวอยู่ที่ 589,000 บาท 589 นะ 589 เท่านั้นนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X คันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะติดต่อได้เลย 062-640-7776 นะไปชมรายละเอียดพร้อมกันได้เลยครับ Isuzu D-Max เอ้ย D-Max ไม่ใช่ D-Max Isuzu Mu-X นะครับคันนี้คือ Mu-X 3.0 DA DVD 3.0 DA DVD นะครับเป็นเครื่อง 3,000 ปี 2017 ปี 2017 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 589,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 150,800 นะฮะรถเพิ่งเข้ามานะตัวนี้ได้สีขาวมุกด้วยใครที่กำลังมองหาตัวรถครอบครัวอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนรถสวยๆเลยเนี่ยผม on สวิตช์ไว้ไฟ daytime ติด นะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มี daytime 2จุดนะครับ นะ สีเนี่ยสวยมากและกันชนอย่างชิดเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ589สนใจโทรเลยครับ 062-640-7776 นะครับใหม่ไม่ใหม่เอาดูโครเมียมกระจังเลย ดูโครเมียมกระจังเลยโอ้โห589บ้าไปแล้วครับ 3.0 นะใครชอบเครื่องยนต์ใหญ่ๆลากยาวๆขับมันๆนะล้อแม็กสีสวยๆนะยางปี 2023 นะครับยางใหม่ใช้ได้อีกยาว นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ครอบไฟเลี้ยว นะแล้วเป็นโครเมียมตรงนั้นนะครับมีบันไดมีอะไรให้เรียบร้อย ตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมให้ดูจากด้านหน้าไปเลยแล้วกันนะครับกุญแจเป็น keyless นะครับรถเพิ่งเข้ามานะภายในยังไม่ได้ทำเลยนะครับเบาะเบอร์ยังไม่ได้ฟอกนะครับแผงประตูเนี่ยเดิม นะครับเห็นสปอตเป็นอาร์คตรงนี้ไหม ลายไม้นี่ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยเลย ครับสวยมากๆนะสวยมากๆนะ traction control นะครับ auto start stop ช่วยชะลอลงทางลาดชันนะครับปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า เลขไมล์ 100,838 นะครับ นะพวงมาลัยเป็น multifunction นะตัวนี้วิทยุนะครับตัวนี้เป็น cruise control ล็อกความเร็ว นะครับตัวกระจกนะตัดแสงออโต้มีกล้องบันทึกให้เรียบร้อยนะครับติดมาจากโรงงาน นะครับหน้าจอเป็น touch screen นะ DA DVD นะครับตัวนี้นะก็ใส่แผ่นได้เลยนะครับ นะตัวแอร์เป็นอัตโนมัตินะใช้งานง่ายนะแอร์เนี่ยดีนะครับแล้วก็คันเกียร์นะครับเป็นลายไม้สีเดียวกับแผงประตูนะครับแล้วก็ ฝาปิดเป็น ดำ gloss high black ตัดกับเส้นโครเมียมนะครับ นะราคา 500,000 เอง 589 นะผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาทถึง 10,000 นะครับก็แล้วแต่ระยะปีผ่อน นะครับนะถือว่าสวยนะถือว่าสวยเดิมเลย เบาะแถว2นะเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บงานให้นะครับต้องขออภัยนะที่ต้องรีบรีวิวนะเพราะว่า เอาไปโพสต์ขายแล้วโหคนทักเยอะมากนะก็เลยรีบทำรีวิวให้ก่อนดีกว่า นะครับก็ต้องขออภัยด้วยว่าสำหรับรถที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดด้านในนะอันนี้ล้างมาอย่างเดียว ล้างมาอย่างเดียวแล้วก็มารีวิวเลยนะครับ589ครับปี17 3,000 DA DVD ได้ตัวฉลองครบรอบ60ปีด้วย ได้ตัวฉลองครบรอบ60ปีด้วย นะครับสียังสวย สียังสวยนะครับนะฝนมันจะตกแล้วมันก็เลยแบบครึมๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเช็คโครงสร้างกัน เช็คโครงสร้างกัน นะครับ นี่เช็คโครงสร้างกันนะครับเบาะเราตั้งไว้เนาะ7ที่นั่งนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ มาดู นี่เลย เมดอาร์ค รอยพวกนี้ไม่มีร่องเลยไม่มีแตก นะครับรถใช้งานแบบ รถใช้งานดีอ่ะดูแลดีนะดูดิ นะหัวน็อตฝาท้ายเนี่ย กิ๊บเลย นะ สวยๆ นะครับดูดิ ปิ๊งๆแบบเนี้ย นะครับ นะไม่ต้องห่วงเลยนะรถคันนี้ไม่มีปัญหาด้านท้ายแน่นอนนะครับแล้วตัวนี้ก็มีจอกลางให้ด้วยนะแล้วก็เป็นแอร์ราว นะตัวเบาะเป็นสีเบจ นะครับนะราคาค่าตัวก็ 589,000 บาทนะได้รถครอบครัว7ที่นั่ง ขนาดใหญ่เลยนะไม่ใช่ขนาดกลางนะขนาดใหญ่เลยนะครับ นะเดี๋ยวผมไปเปิด ห้องเครื่องให้ดู นะครับ นะเดี๋ยวขอ ขยับภาพนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่งั้นโอ้โห ผมต้องถือฝากระโปรงไว้ไงผมไม่อยากตัดคลิป นะครับ นี่เอามือค้ำไว้เลย นะครับห้องเครื่อง 3,000 นะครับอย่าดูถึงความสะอาดนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ารีบทำรีวิว นะครับ ให้ดูโครงสร้างเฉยๆนะครับว่าเดิมขนาดไหน ดูหัวน็อตครับ ไม่มีขยับนะครับแก้มไม่มีแกะ นะครับ นี่เป็นไง แขนซ้ายแขนขวาเดิมหมด เดิมหมด นะครับนี่น็อตคานหน้า ดูน็อตคานหน้าเป็นไงปิ๊งเลย ปิ๊งเลย ซ้ายขวานะครับเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับแผ่นเพจเดิมอยู่ครบนะครับเดี๋ยวรถต้องทำสปาเนาะปรับสภาพทำอะไรให้นะก่อนส่งมอบ นะครับสำหรับตัว Mu-X คันนี้ นะครับก่อนส่งมอบก็เดี๋ยวต้องปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาะ นะครับเก็บงานอะไรก็เก็บให้เลยนะ 589,000 บาทเท่านั้นครับ